วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปไกด์เกี่ยวกับนักไนท์หอกของเราอีกแล้วนะครับหอกเจ้าปัญหาเหมือนเดิมว่าหอกไหนดีหอกไหนเด็ด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shipdont Channel นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin Server Global กันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปไกด์เกี่ยวกับนักไนท์หอกของเราอีกแล้วนะครับหอกเจ้าปัญหาเหมือนเดิมว่าหอกไหนดีหอกไหนเด็ดนะครับตอนที่เราเลเวลเก้าสิบกันแล้วเนี่ยเราจะมีหอกใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับสามารถใช้ได้หลายหอกมากมายนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจว่าหอกตัวไหนเหมาะกับอีเวนต์อะไรนะครับเช่น พี วี พี พี วี อี เอ็ม วี พี นะครับหรือว่าอีเวนต์ต่างๆในเกมนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนเข้าไปรับชม ความรู้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์กันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะไปเข้าไปเลยลุยกันเลยครับผม เอาละครับผมเรามาดูหอกกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับหอกเก้าสิบหน้าตามันก็จะประมาณนี้หน่อยนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็มีสี่ tier นะครับมีฟ้าม่วงทองแล้วก็แดงความแตกต่างระหว่างฟ้าม่วงทองแดงก็คือ Attack ต้น Attack ปลายนั่นเองนะครับคือค่า Attack หลักๆคือค่า Attack นะครับสองคือ option ที่ติดมากับหอกเช่นหอกฟ้าจะมีหนึ่ง option อ่ะหอกม่วงมีสองหอกทองมีสามหอกแดงมีสี่อะไรประมาณนี้อ่ะค่า option จะเป็นตรงนี้นะครับอ่ะเข้าไปดูกันได้นะนี่ อ่ะเห็นไหมตรงนี้มีสองนะครับ option เนี่ยไม่ขอลงลึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคนทำคลิปเกี่ยวกับพวกอาวุธเก้าสิบกันอยู่แล้วเนาะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับโอเคมาเรามาดูที่บิวเลยดีกว่านะครับบิวของหอกเนี่ยครับแต่ละสีมันเหมือนกันหมดนะครับเข้ามาดูที่อาวุธดินแดนเทพแล้วก็ที่บิวนะครับบิวหนึ่งที่ให้มาจากหอกเก้าสิบเนี่ยก็คือหอกเพียสซึ่งไม่เคยมีใครใช้หอกนี้เลยตั้งแต่เปิดมานะครับอาจจะเป็นแบบยุคโคตรพ่อโคตรแม่โบราณนะครับกับหอกเพียสไม่มีใครใช้ข้ามมันไปครับกระจอกนะครับอ่ะต่อมาหอก Berserk อ่ะมีสายดาบเอามาสลับตีเพื่อลด cooldown แต่ว่าสำหรับสายหอกเราก็กระจอกเหมือนเดิมไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับที่จะได้ใช้มีสองหอกหลักๆนั่นก็คือหอก Whirling Beast หรือว่าหอกเอ่อเขาเรียกว่าหอก Cyclone Spear ที่สามารถทำให้ skill cooldown ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Spiral Pierce เนี่ยไม่ต้องไล่อีกต่อไปแล้วนะครับแทงได้เลยแล้วลด cooldown ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown ด้วยหนึ่งวิถ้าตีบวกหกนั่นเองนะครับแล้วยังมี Mini Cyclone ก็คืออะไรพอดีแทงไปปุ๊บแล้วมันจะมี damage ออกมาข้างๆสองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ตีแล้วมันก็จะโดนกระจายนิดๆอ่ะอารมณ์แบบติด Joy Beat อ่ะคล้ายๆ Joy Beat ครับแต่เบากว่าก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าบวกสิบห้าเนี่ยบวกสิบห้าเนี่ยมันจะติดเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้คล้ายๆ Joy Beat แต่มันจะโดนกระจายนะในวงอ่ะเช่นแบบโดนแบบถ้ามันเป็นกลุ่มก็แทงโป้งแล้วก็กระจาย damage กระจาย damage แค่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วก็จะได้เจาะเกราะที่แถมเข้ามา เพิ่งใส่เข้ามานะ เจาะเกราะบวก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้า เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าเพียงพอไหมกับการใช้ พี วี พี ผมตอบเลยว่าไม่นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าหอกเนี้ยเหมาะกับอะไร เอาละครับ ต่อมาเรามาดูหอก Swordfish เนี่ยอ่านได้เลยครับ หอก Swordfish เนี่ยจะเน้น skill ที่ skill pierce นั่นเองนะครับ กับ skill stab นั่นเองนะครับ นั่นเลยทำให้หอก pierce กระโปกเนี่ยมันเลยขี้กากไปเลยนะฮะ เพราะมีหอก Swordfish ขึ้นมาแทน อ่ะก็พอดีเราแทงเข้าไปแล้วเนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นยังไงก็คืออารมณ์เหมือนติด Joint Beat level สิบนั่นเอง แทงเข้าไปปุ๊บมันก็จะมี damage เด้งแยกออกมา นั่นคือ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับที่จะติดนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปแทงข้างหลังหรือแทงข้างๆอะไรนะ ตีตรงๆก็ได้เลยนะครับ แล้วก็สร้าง damage ต่อเผ่าปลาแรงขึ้น ยี่สิบ damage ต่อทุกเผ่าแรงขึ้น สิบ อ่ะบวกหกก็จะคิดตัวคูณ skill pierce แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็บวกสิบจะได้ speed แรงขึ้น แปด บวกสิบห้า ตีคนกับตีเผ่าเอ้ยตีเผ่าปลาแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันว่าหอกตัวไหนเนี่ยเหมาะกับการใช้งานยังไง เอ็ม วี พี พี วี อี Farm Event ต่างๆ หรือว่า พี วี พี เอาหอกสองตัวนี้ก่อน กลับมาที่หอกไซโคนก่อนละกันอ่ะหอกไซโคนตัวนี้เหมาะกับการฟาร์ม แล้วก็ล่าบอสที่เป็นขนาดกลางกับขนาดเล็ก เหมาะกับการฟาร์มให้ one hit เช่นเอาไปฟาร์มแบบฟาร์มพวกขนาดกลางขนาดเล็กอะได้หมดให้เป็น one hit นะครับ ส่วนขนาดใหญ่เนี่ยอ่าก็ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ ลองเทียบ damage ดูว่าตัวไหนแรงกว่ากัน ระหว่างตัวนี้นะกับไอตัว Swordfish เนี่ยต้องลองเทียบ damage แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะมันอยู่ที่ค่าเจาะเกราะ แต่ถ้าพูดถึงการฟงการฟาร์มอ่ะผมมองว่าตัวนี้น่าจะ work กว่า เพราะมีค่าเจาะเกราะด้วย เจาะเกราะกับตีบอสขนาดกลางอ่ะตัวนี้แรงแน่ๆ ตีบอสขนาดกลาง ตีบอสขนาดกลางกับเล็กเหมาะมากๆ แล้วก็ลงดัน ถ้าตัวนี้เหมาะที่จะลงดันนะครับ ก็จะลงดันเป็นเจ้าจูบิลอสที่มันมี cap เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแทงรัว แล้วจูบิลอสบอสมันเป็นขนาดเล็กด้วยนะครับ Spiral Pierce จะเข้าขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ลองไปอ่าน skill ดูนะครับ ตัวนี้จะเหมาะมากๆ เพราะมันแทงได้รัวครับ เพราะในจูบิลอสเนี่ยมันจะติด cap ใช่ไหมมันจะติด cap damage ทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะรัวขึ้น damage มันเท่าเดิมนั่นแหละครับ แต่คือความถี่ ดี พี เอส มันจะสูงขึ้นนั่นเอง ตัวนี้เหมาะกับลงดันจูบิลอสแล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มทั่วไป ฟาร์มตัวกระจก ฟาร์มเลดงเลดิกได้หมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือล่าบอสขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าจะติดข้อแม้อยู่นิดนึง ถ้าตัวนี้เนี่ยมันจะตีบอสที่ต้องพูดว่าเกาะเยอะๆ หรือมอนที่เกาะเยอะๆ เข้าเบามากๆ ถ้าเทียบกับ Magic Spear บวกสิบห้า คือผมจะบอกว่าการที่คุณจะใช้หอกเนี้ยไปฟาร์มตัวกระจก หรือว่าฟาร์มมอนที่เป็นการ์ดเฮมเนี่ย ถ้าค่าเจาะเกราะคุณตรงเนี้ยไม่ได้สูงแบบอ่าไม่ได้แบบ แปดร้อย เก้าร้อยอ่ะ ถ้าคุณมี Magic Spear บวกสิบห้า อยู่ใช้ Magic Spear บวกสิบห้า จะดีกว่า แรงกว่าแน่นอน Magic Spear บวกสิบห้า เนี่ยจะทำให้คุณแทงแรงกว่าแน่นอน ถ้าคุณเจาะเกราะแค่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย อย่างเงี้ย ถ้าคุณ Magic มี Magic Spear บวกสิบห้า อยู่ แล้วต้องการที่จะฟาร์มไอ้พวกมอนการ์ดเฮมนะ ผมแนะนำยังใช้ Magic Spear อยู่น่าจะดีกว่า แล้วก็ตีบอสพวกการ์ดเฮม Magic Spear บวกสิบห้า ก็ยังแรงกว่า มันอยู่ที่ค่าเจาะเกราะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมอธิบายแล้วนะ เดี๋ยวค่าเจาะเกราะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ ต่อมาหอกไซโคนจบแล้ว พี วี พี ไม่เหมาะมากๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่ายังไงบ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่มี บวก สิบห้า ไม่ยังไม่มีบวก สิบห้า คุณยังเล่นบวก สิบ บวก สิบเอ็ด บวก สิบสอง บวก สิบสาม อยู่ ให้ย้ายมาเป็นหอก เก้าสิบ ได้เลย ทุกกรณีดีกว่าทุกกรณี ย้ายมาหอก เก้าสิบ ได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีหอกบวก สิบห้า หรือว่าถ้าคุณย้ายมาแล้วคุณอยากตีตีบวกติดบวก สิบห้า คุณสามารถย้ายกลับไปได้แต่มันเปลืองนะว่ากันไป เพราะตอนนี้เกมได้ทำการแบบสามารถย้ายของจากเวลสูงลงเวลต่ำได้แล้วนะครับบวกย้ายได้แล้วนั่นเองนะครับไม่มีบวก สิบห้า หอกตัวนี้ เก้าสิบ เนี่ยเหมาะมากๆนะครับไม่ว่าจะใช้เป็นที่ผมบอกอ่ะตัวเนี้ย พี วี อี พี วี พี ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีบวก สิบห้า แล้วมันก็ต้องใช้อ่ะเพราะอย่างน้อยมันจะได้เจาะเกาะแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ มาช่วยเสริมถึงมันจะน้อยนิดก็ตามนั่นเองนะครับต่อมาหอก Swordfish เนี่ยเหมาะกับอะไรบ้างหอก Swordfish เนี่ยเหมาะกับฟาร์ม monster ตัวใหญ่แต่คือถ้าเป็น monster ที่แบบเป็นพวกการ์ดเฮมแล้วน่าจะแทงไม่ตายเพราะติดค่าเกาะตัวเกาะเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญสุดแล้วหลังๆอ่ะเพราะว่าถ้าเจาะเกาะเราน้อยอ่ะมันจะแทงไม่ตายแต่บอสที่เป็นขนาดใหญ่หรือว่าตัวอีเวนต์เนี่ยเช่นแบบ Time Space อย่างเงี้ยหอกตัวนี้แรงมากถือว่าแรงมากเลยเพราะว่าค่าค่าเกาะมันน่าจะไม่เยอะนะครับไอตัวนั้นอ่ะผมเคยลอง test แล้วแทงคือแบบแรงจัดเลยเพราะว่ามันรัวด้วยแล้วเร็วด้วยรัวแรงเออรัวและรัวและแรงมากหอก Swordfish นะครับสามารถเอาไปใช้ได้ใน Time Space หรือว่าบอสที่เป็นตัวใหญ่หมดยกเว้นบอสข้างบนบอสบนบนน่ะบอสบนบนที่เป็นตัวขนาดใหญ่อ่ะใช้ตัวนี้จะดีกว่านะใช้ตัว Spiral Pierce ดีกว่าเพราะมันมีค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าสมมุติว่าค่าเจาะเกราะคุณเยอะแล้วอ่ะคุณก็ใช้ตัวนี้ได้ไม่ผิดมันอยู่ที่ค่าเจาะเกราะของเราแต่ถ้ามีบวกสิบห้าใช้ Magic Spear แรงสุดสำหรับพวกบอสล่างๆบอสการ์ดเทมที่ defense เป็นพันน่ะ Magic Spear แรงสุดหอกสองตัวนี้ไม่สามารถใช้ พี พี ได้เลยเบาเบามากๆถ้าคุณมีหอกบวกสิบห้า สองตัวนี้คือเบามากๆไม่ต้องใช้ Magic Spear คือดีที่สุดในการ พี วี พี ยังเป็น Magic Spear อยู่แต่ใครที่ไม่บวกสิบห้านะหอกไม่บวกสิบห้า สองตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วย้ายมาได้เลยทุกกรณีนะครับไม่บวกสิบห้าย้ายมาเล่นหอกเก้าสิบได้เลยทุกกรณีอ่ะเดี๋ยวผมไป test ให้ดูว่าหอก Swordfish เนี่ยถ้าตีขนาดใหญ่เนี่ยมัน ดี พี เอส มากกว่าไซโคนจริงหรือเปล่ามาดูกันเลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยว test ให้ดูนะเอาเป็นอ่าเหมือนกันใน Time Space เลยป่ะ Time Space ไม่ได้อ่ะเหมือนใน Time Space แล้วกันก็จะเป็นนี้นะครับ เอาเป็นขนาดขนาดใหญ่เนาะเอาเป็นขนาดใหญ่ขนาดใหญ่กับมังกรอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะว่าหนึ่งนาทีเนี่ยเอาแค่สามสิบวิก็พอละเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะถ้าหนึ่งนาทีนะครับดูนะกด buff เดี๋ยวผมเอาต้องขอถอด rune ก่อนนะครับ rune เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวนี้ไม่ได้ใส่ rune ตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน rune เนาะเป็น rune เป็น rune พี วี พี เลยแล้วกันแล้วก็ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะไม่งั้นมันจะมีไฟโบโคโบลงมาด้วยคุณจะปวดหัวนะครับ ดี พี เอส มันจะไม่ไม่เหมือนกันอ่ะกด buff กด buff อ่ะเปลี่ยน เอาละครับผมเดี๋ยวเรามา test กันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ test แบบใน time space เลยแล้วกันที่เป็นอ่ะมังกรนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่นะเดี๋ยวจะ test กันระหว่างหอกตัวนี้ Whirling Beast Cyclone Spear กับหอก Swordfish นะ มาดูเข้าไปเลยตอน test ทุกคนอย่าลืมถอดไอ้นี้ออกก่อนนะครับ rune ที่มันเป็นของ Knight ที่มันลงโคโบไฟโบโคโบไฟโบถอดออกก่อนนะผมถอดออกแล้วนะ ผมถอดออกไปแล้วนี่ถอดออกนะครับแล้วก็อย่าเอารูลดลงลดเลือดมา test นะครับมัน test ไม่ได้นะครับอ่า dragon ขนาดใหญ่ กด buff กด buff เริ่มนะครับหนึ่งนาทีดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ เนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยเห็นป่ะมันจะเป็น เจ็ดแสน แต่คือ damage ตรงนี้จะขึ้นมากกว่า เจ็ดแสน เพราะว่ามันมี damage เด้งอยู่ไหมครับ สามแสน ดอกละ สามแสน เนี่ยเท่ากับเราแทงตอนนี้ดอกละ หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม รัวๆอันนี้คือ หนึ่ง เอ็ม รัวๆนะครับกับหอกปลา นะ อ่ะเดี๋ยวดูว่าหนึ่งนาทีหรือสามสิบวิดีแต่จริงๆสามสิบวิก็เช็คได้แล้วอะว่าใครแรงกว่านะครับ แล้วตอนนี้เฟืองที่ผมใช้เนี่ยเป็นเฟืองที่ไม่ได้เอื้อให้กับไอตัวหอกปลาเลยนะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูไอเฟืองพวกนี้จะเป็นตัวเอื้อให้หอกปลาหมดเลยเช่นนี่ไอเฟืองตัวนี้ที่เอื้อให้หอกปลามีสองอันนะครับส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้เอื้อให้ Spiral Pierce นะ ต่อให้ละกันต่อให้ถือว่าต่อให้ อ่านี่ดูเจ็ดสิบกว่าล้านแล้วอ่ะ อ่ะปิด แปดสิบหกจุดสอง ล้าน แปดสิบหกจุดสอง ล้าน หยุดครับแล้วก็ปิดปุ๊บ กด reset ก่อนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่ Cyclone Spear แล้วก็ทำการเปลี่ยน skill เป็น Spiral Pierce ตัวนี้ผมจะบอกแจ้งก่อนนะตัว Pierce เนี่ยมันจะแทงรัวแทงไวตาม speed ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนใช้เนี่ยให้ใช้หน้าที่มันบวกแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้หน้า speed นะใช่ป่ะผมใช้หน้า speed หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนอ่าไม่ได้ใช้หน้า speed นะครับดูก่อนนะอันนี้สามารถเอื้อได้แต่โซฮีมันเพิ่ม speed เมื่อกี้นะครับมันเลยแทงรัวนะ อ่ะ buff หอกไซโคนเริ่มครับ อ่านี่หอกไซโคน ไซโคนเนี่ยตกดอกละแปดแสนอะ เนี่ยออกไซโคนละดอกละแปดแสนแทงรัวๆครับแทงรัวๆครับแปดแสนซึ่งดูจาก damage แม่งเทียบแแบบแค่เทียบ Pierce ไม่ได้เลยซึ่งมันช้ากว่า Pierce ด้วยนะครับแล้วเบากว่าสำหรับขนาดใหญ่เพราะ skill Spiral Pierce เนี่ยมันโดนหัก damage นะครับถ้าแทงขนาดใหญ่มันจะเข้าแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว Spiral Pierce เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ย Spiral Pierce เนี่ยเห็นปะแทงขนาดใหญ่จะเข้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแล้วผมลืมลืมคำนวณเวลาขอโทษเอาใหม่แต่คือไงเบากว่าอยู่แล้วอะยังไงก็ไม่ทันอะเดี๋ยวให้เร่งเวลาไปเลยเร่งเวลาไปตอนหนึ่งนาทีเลยฟุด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 รัวๆไปยังไงก็เบากว่านะครับอันนี้ขนาดเฟืองมันเอื้อของ Spiral Pierce ด้วยนะแทงเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะได้ประมาณสักแปดสิบหรือไม่ก็เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าอ่ะจะทรงประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อกี้ผมใช้หอกปลาเนี่ยแล้วก็เอามานาไอเอาเฟืองที่มันส่งผลเข้ามารัวกว่านี้อีกครับจะได้ damage มากกว่านี้แน่นอนนะครับ จบยัง เจ็ดสิบล้านต่างกันเท่าไหร่อ่ะต่างกัน สิบ เอ็ม อยู่นะ แปดสิบสองอ่ะ แปดสิบสองจุดหกอ่ะเมื่อกี้ต่างกัน สิบสอง เอ็ม อ่ะโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการ test เล็กๆน้อยๆนะว่าหอกไหนควรใช้กับอะไรถ้าคุณจะลง ที เอส ตอนนี้หอกที่ดีสุดคือหอกปลาสามารถย้ายมาได้เลยนะครับถึงบวกสิบห้าเนี่ยหอกพวกนี้มันไม่สามารถใช้ พี พี ได้จริงๆต่อให้บวกสิบห้าก็ยังเบากว่า Magic Spear บวกสิบห้าอยู่ดีนะครับไอตัวนี้ผม test ให้แล้วใครที่เน้น พี วี พี แล้วมีบวกสิบห้าอยู่ยังคงต้องใช้ Magic Spear บวกสิบห้าแต่ถ้าคุณมีงบหน่อยคุณตีมาบวกแบบผมก็ได้เอาแค่บวกสิบพอฟาร์มชิวๆลงกิจกรรมชิวๆอันนี้แค่บวกสิบลงกิจกรรมมันดีกว่า Magic Spear แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่บวกสิบก็พอเอามาใช้ฟงใช้ฟาร์มล่าบงล่าบอสก็แรงกว่า Magic Spear นะยกเว้นแต่บอสการ์ดเฮมนะบอกก่อนบอสการ์ดเฮมไม่ได้นะบอสการ์ดเฮมเนี่ย Magic Spear แรงกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเกาะมันหนาเกาะมัน พันเจ็ดร้อย สำหรับใครไม่มีบวกสิบห้าคุณไม่ต้องซีเรียสย้ายมาหอกเก้าสิบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งการใช้ตามที่ผมบอกเช่นอ่ะ Cyclone Spear เหมาะอะไรล่าบอสขนาดกลางขนาดเล็กฟาร์มทั่วไป Cyclone Spear เลยต่อมาหอก Swordfish เนี่ยใช้ทำอะไรใช้ลงตีตัวใหญ่บอสตัวใหญ่เป็นหลักนั่นเองนะที่ไม่ใช่บอสการ์ดเฮมนะต้องบอกก่อนเพราะว่าเจาะเกาะมันน้อยเจาะเกาะค่าค่าเจาะเกาะเกาะมันสูงเนี่ยใช้ตีบอสตัวใหญ่ก็จะใช้เป็น Swordfish ได้นั่นเองนะครับหรือว่าฟงฟาร์มเนี่ยก็อาจจะใช้เป็น Swordfish ได้ขึ้นอยู่กับค่าเจาะเกาะของตัวละครของคุณไปเปิดลองเปิดดูนะว่าคุณจะใช้อันไหนกับของอะไรถ้าไม่บวกสิบห้าใช้เจ้าหอกเก้าสิบได้เลยแต่ถ้าใครบวกสิบห้าแล้วยังยึดติดกับการเล่น พี วี พี ผมก็ต้องแนะนำให้ใช้หอก Magic Spear ต่อไปนะครับเพราะว่า Magic Spear มันแรงกว่ามากๆมันแรงกว่าเยอะอ่ะก็คือง่ายๆไอ้หอกไซโคนเนี่ยแทงยกตัวอย่างให้หอก Magic Spear ผมแทง แปดหมื่น หอกไซโคนตัวเนี้ยแทงเข้าคนประมาณ สองหมื่น หรือ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด สองหมื่น หมื่นเจ็ด หมื่นแปด กด Aura Blade ช่วยแล้วก็เพิ่มมา สองพัน มันเล่นได้ยากแต่ถามว่ารัวรัวไหมรัวจริงแต่กด Berserk ไปก็ฆ่าเพื่อนไม่ได้เพื่อนยืนฮิวสบายใจเลยครับเพราะมันเบาเกินไปเพราะด้วยมันมันเหมาะกับเป็นการรัวอยู่แล้วแต่ถ้า Berserk เนี่ยเรากดใส่ Magic Spear โป้งรู้เรื่องครับสองทีเพื่อนหายเลยเห็นปะมันไม่เหมือนกันนะสำหรับ พี วี พี นะครับยังเป็น Magic Spear อยู่นะใครที่มีบวกสิบห้าก็รักษาไว้หรือว่าใครที่อยากทดลองเองก็ได้หรือจะรอผมทดลองก็ได้เดี๋ยวผมจะทดลองตอนผมได้หอกแดงหรือหอกส้มมาผมจะเอาบวกสิบห้าของผมเนี่ยย้ายไปหอกแดงหรือหอกส้มแล้วก็ test แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้แต่ใครรอไม่ได้อยากลอง test เองก็ได้นะครับเพราะว่าผมการที่ผมย้ายมาหอกม่วงเนี่ยแทบไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น Magic Spear เนี่ยมัน attack พอๆกันมันเลยไม่ค่อยต่างแล้วมี skill Joint Beat เสริมอีกนะมันไม่ค่อยต่างผมรอวัดทีเดียวตอนเป็นสีส้มหรือไม่ก็ทองหรือไม่ก็สีแดงเลยแล้วกันนะครับสำหรับหอกบวกสิบห้า Magic Spear กับบวกสิบห้าหอกเก้าสิบเดี๋ยวผม test ให้ตอนนั้นนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเอ่อคิดว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กันหน่อยใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมโหลดดาวน์โหลด Ragnarok Origin มาเล่นกันนะครับเพื่อนๆเกมดี very good โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและคอยสนับสนุนกันด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือว่าสงสัยตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ